สวัสดีค่ะเพื่อนๆและพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับช่องเพียร พารวย ชาแนลนะคะ มาพบกันนะคะกับแนวทางลาวพัฒนานะคะ สูตร 2 นะคะ ก่อนที่จะรับชมรับฟังแนวทางต่อนะคะ แอดก็จะมาสรุปผลนะคะของวันที่ 22 นะคะ ให้รับชมรับฟังนะคะ แอดสรุปแล้วก็ลงแนวทางให้ต่อเลยนะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะ ช่วงนี้มีเวลาเนาะก็ลงให้เลยนะคะ แนวทางออกปุ๊บก็ทำคำนวณขึ้นมาทำต่อเลยนะคะ มาดูนะคะว่าสูตร 2 นะคะ แอดให้เด่นตัวไหนหลุดตัวไหนเนาะ ให้เด่น 5 เด่น 8 เด่น 1 นะคะ พี่น้องจ๋า เข้าเด่น 8 นะคะ เด่น 5 ใครไปตามก็ขอโทษด้วยนะคะ แนวทางออก 862 908 นะคะ 86 นี่ก็ 8 นี่มาดีนะคะ เข้าทั้งบนและล่าง ล่างทาง สปป.ลาวด้วยนะคะ 8 เนาะ เด่น 1 ก็หลุดไม่เข้านะคะ ให้ 94 มา 29 นะคะ พี่น้องจ๋า ให้ 12 มา 29 โอ้ยเนาะ ก็เข้า 8008 นะคะ ได้บนนะคะ พี่น้องจ๋า บนก็จะได้ 08 นะคะ ล่างชุด 4 ตัวก็จะได้ 29 นะคะ 86 นะคะ ก็จะได้ทาง สปป.ลาวชุด 6 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า ก็จะเป็นล่าง ล่างบางเว็บก็จะ 29 บางเว็บก็จะ 86 นะคะ บางเว็บบางพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะ แอดก็ต้องสรุปหมดนะคะ ก็เข้ารูด 86 ด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า เข้ารูดชุด 6 ตัวนะคะ พี่น้องจ๋า เข้ารูดก็จะได้ 86 นะคะ เข้ารูดนะคะ 29 นี่ไม่มานะคะ รอบที่แล้วให้ 29 นะคะ มั่นใจ 29 นะคะ มา 62 นะคะ รอบที่แล้วเนาะ ของวันที่ 20 นะคะ พี่น้องจ๋า ของวันที่ 20 เนาะ ก็ได้ล่างนะคะ ได้ล่าง 62 เนาะ มารอบนี้ได้ 08 บนนะคะ ยินดีด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า แต่แอดมีตัวกลับนะคะ เพราะว่าแอดบอกให้ไปกลับด้วยนะคะ ก็จะได้ 08 นะคะ ก็ไปลุ้นกันต่อนะคะ ยินดีด้วยกับพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ สูตร 1 เม็ดเดียวให้เด่น 9 นะคะ ให้เด่น 9 สูตร 1 เม็ดเดียว เข้าล่างนะคะ ก็จะได้ 29 นะคะ แต่ว่าแอดไม่ชอบเนาะ แอดไม่ชอบนะคะ ให้กัน 98 มา 0 มาอยู่ระหว่างเรานะคะ 0 มาอยู่ระหว่างเราก็เลยแบบไม่มาเนาะ มั่นใจ 98 96 91 95 94 นะคะ สำหรับสูตร 1 เม็ดเดียว เลขในตารางก็แตกนะคะ พี่น้องจ๋า เลขในตารางถ้าใครไปรับชมก็แตก 3 ตัวนะคะ สำหรับเลขในตารางนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ ของวันที่ 24 นะคะ พี่น้องจ๋า ถ้าชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆ ไปนะคะ เอาสูตร 2 ไปก่อนนะคะ คำนวณสูตร 2 ให้ก่อนเนาะ วันศุกร์ วันที่ 22 นะคะ 22 เดือน 12 นะคะ 2564 นะคะ แอดเพียร พารวยนะคะ ลาวพัฒนานะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ รับชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ลาวพัฒนาสูตร 2 แอดก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกเลิฟ ทุกไลค์ ทุกแชร์นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะ ก่อนจะรับชมรับฟังนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะ มาดูกันนะคะ ว่าสูตร 2 อุ้ย เขียนวันที่ผิด ขออภัยเด้อพี่น้อง 24 นะคะ นี่แก้แล้วเนาะ 24 นะคะ เขียนวันที่ผิด สรุปวันที่ 22 ก็มาเขียน 22 เนาะพี่น้อง วันที่ 24 นะคะพี่น้อง เลอะเทอะและทีเนี้ย นี่ได้ชัดๆ นะคะ 24 นะคะ วันที่ 24 วันศุกร์นะคะ เดือน 12 นะคะ 2564 นะคะ ลงวันที่ผิดนะคะเมื่อกี้เนาะ เด่นนะคะ 0 มาอีกแน่นอน แอดมั่นใจว่าอย่างนั้น เด่น 0 นะคะ เด่น 1 นะคะ 8 นะคะ มาดูกันนะคะว่าวิ่งรูดนะคะ 0 และ 1 นะคะ ตัวเจาะนะคะก็จะมี 01 นะคะ 02 03 06 07 นะคะ สำหรับเด่น 0 เนาะ เด่น 1 นะคะ ก็จะมี 1 3 นะคะ 14 16 17 18 นะคะ ชุดกันนะคะ กัน 73 83 84 นะคะ ได้ตัวชอบแล้วไปกลับนะคะ ถ้าชอบก็เก็บไปพิจารณาได้นะคะ สำหรับวันที่ 24 นี้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เน้นรูด 0 กับ 1 นะคะ 0 กับ 1 ตัวเจาะนะคะ แอดชอบ 01 10 นะคะ 06 60 07 70 นะคะ ส่วนเด่น 1 นะคะ แอดชอบ 16 61 17 71 18 81 ชุดกัน 73 84 สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆ และพี่น้อง FC นะคะ ทุกท่านโชคดีในวันที่ 24 เดือน 12 2564 นี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ สำหรับคลิปนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ